บทที่ เจ็ด อุบัติเหตุรถยนต์ การเพาะปลูกหนึ่งคืนเพิ่มขึ้น ยี่สิบ คะแนนซึ่งไม่เลวเลย เช้าวันรุ่งขึ้นวังเซียนมองดูมังกรที่เขาเพิ่มขึ้นในชั่วข้ามคืนและดวงตาของเขาก็เปล่งประกายแสง ในอัตรานี้มันใช้เวลา ห้าสิบ วันในการอัปเกรดเป็นสองระดับ ตามการเปลี่ยนแปลงของมังกรเฉพาะเมื่อความก้าวหน้าของก้าวสามารถบรรลุการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของมังกร ชีนลองกลายเป็นความเปลี่ยนแปลงแรกที่เขาสามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรและบินได้ เมื่อเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งแรกเท่านั้นมันคือมังกรหรือมังกรเล็ก ถนนยังห่างไกลจากหาเงินไปที่มหาสมุทรด้วยตัวเอง วังซีอานคิดในใจของเขาซักอย่างรวดเร็ว ไปรถยนต์ไฟฟ้าขี่ทะเล วังซีอานคิดและหยิบกุญแจรถยนต์ไฟฟ้าที่ทะเลมอบให้เขาก่อนวันหยุดฤดูร้อน วังดาวเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของวังซีอานอาจเป็นเพราะนามสกุลของวังความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนั้นดีมาก วังดาไห่เป็นชนพื้นเมืองเขารู้ว่าครอบครัวของเขาอยู่ในสภาพที่ไม่ดีและมักจะดูแลเขาสิ่งที่ตลกที่สุดคือเมื่อคนรู้ว่าวังลุนอยังเป็นสาวพรหมจารีเขาจะพาเขาไปอาบน้ำ วังเซียนถูกปฏิเสธผลที่ได้โดยไม่ต้องพูดอะไรวังดาไมเป็นคนอ้วนและขี้เกียจนิดหน่อยนักเรียนคนอื่นซื้อจักรยานเขาซื้อรถยนต์ไฟฟ้าและบอกว่าเขาขี้เกียจเกินไป เดินลงบันไดพร้อมตู้ปลา ฝนหยุดตกดวงอาทิตย์กำลังลอยตัวและฤดูร้อนหลังฝนยังคงสดชื่น วังซีอานมาที่ลานจอดรถและเปิดรถยนต์ไฟฟ้าของวังดาไห่ รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่เอมม่าขนาดเล็กแต่มีขนาดใหญ่กว่าสำหรับคนอ้วนการขี่จักรยานจะต้องสะดวกสบาย วางตู้ปลาในตำแหน่งของขาวังซีอานขี่รถและวิ่งตรงไปยังตลาดดอกไม้และนก ฉันหวังว่าฉันสามารถขายได้ทั้งหมด ใบหน้าของวังซีอานแสดงรอยยิ้ม จากการนั่งรถโรงเรียนไปยังตลาดดอกไม้และนกนานกว่าครึ่งชั่วโมงเขาขี่ม้าอย่างมั่นคงและป้องกันไม่ให้ตู้ปลาตก กำลังจะมาเร็วๆนี้ วังซีอานมองที่ตำแหน่งด้านหน้าและพบว่ามีคนจำนวนมากในตลาดดอกไม้และนกในปัจจุบันนอกจากนี้เขายังพบว่าป้ายทะเบียนต่างประเทศจำนวนมากมาช้า ดูเหมือนว่ามีคนไม่กี่คนในการแสดงปลาทองนี้ วังซีอานเร่งความเร็วและขับรถจากทางด้านข้างไปยังที่จอดรถของตลาดดอกไม้และนก บูม บูม ทันใดนั้นในเวลานี้เสียงรถจักรคำรามก็ผ่านไปทันทีที่เขาตามมาวังซีอานเห็นรถจักรหนักวิ่งจากสี่แยกด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่าแปดสิบ วังซีอานเห็นตู้รถไฟหนักสี่คันวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว บูม ฮ่าฮ่าขอโทษฉันเป็นคนแรก ในเวลานี้เขาเห็นว่าด้านหน้าของหัวรถจักรหนักเบรกอย่างรวดเร็วรถหยุดอย่างราบรื่นมากเขาหัวเราะและถอดหมวกกันน็อกและพูดว่า หัวรถจักรหนักที่อยู่ด้านหลังมันก็เบรกอย่างรวดเร็วและหัวรถจักรหนักหยุด ไม่ดี วังซีอานจู่ๆก็เห็นหัวรถจักรหนักลื่นไถลและไม่หยุดรถ หลังจากฝนตกมีการลื่นบนถนนและหัวรถจักรหนักวิ่งตรงไปยังวังซีอาน ใบหน้าของวังซีอานเปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขามองไปที่รถที่พุ่งชนแล้วรีบพุ่งไปด้านข้าง ชน รถยนต์ไฟฟ้าที่เขานั่งลงนั้นถูกกระแทกโดยตรงสามหรือสี่เมตรและหัวรถจักรหนักหยุดทำงานเมื่อมันชนกับรถยนต์ไฟฟ้า หญ้ามันลื่น ชายหนุ่มที่นั่งอยู่บนหัวรถจักรหนักถอดหมวกกันน็อกออกแล้วบอกว่ามันน่าอาย เขาเดินลงไปที่หัวรถจักรหนักและมองไปที่รถของเขาและพบว่ามีแผลเป็นไม่มากเกินไปนี่เป็นการถอนหายใจ โชคดีที่ไม่มีข้อผิดพลาด วังเซียนมองไปที่ชายหนุ่มเพื่อหยุดรถจักรหนักและตรวจสอบรถของเขาเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้ดูรถยนต์ไฟฟ้าที่เขาเคาะและใบหน้าของเขาช่างน่าอายเล็กน้อย หากมังกรไม่แข็งแกร่งเขาอาจหนีไม่ทัน ดีปลาทอง วังซีอานวิ่งเร็วและดูตู้ปลาที่หักด้วยความละอาย เมื่อมาถึงจุดนี้ตู้ปลาแตกและมีปลาทองสีม่วงทองแปดตัวอยู่ด้านใน มีเสื้อคลุมสีม่วงซูดิ้งสองชุดที่ถูกรถทับและเสียชีวิตโดยตรง อีกสี่บทความยังอ่อนเพลียและตาชั่งถูกทิ้งเห็นได้ชัดว่าถูกทิ้ง ใบหน้าของวังซีอานนั้นน่าอายเขามองไปที่ชายหนุ่มผู้ซึ่งไม่เป็นอะไรเลยเขาเดินอย่างใจเย็น คุณขับอย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่าคุณชนรถของฉัน ดี ชายหนุ่มได้ยินเสียงของเขาและหันไปมองรถยนต์ไฟฟ้าที่ตกลงสู่พื้น ชายหนุ่มฉันขอโทษรถยนต์ไฟฟ้าของคุณให้ฉันฉันจะไปกับคุณชายหนุ่มมองที่รถยนต์ไฟฟ้าของเขาโดยไม่ใส่ใจและพูดด้วยรอยยิ้ม มีอะไรผิดปกติหรือไม่มันไม่ได้กระทบผู้คน ในเวลานี้คนหนุ่มสาวที่ขี่ตู้รถไฟมาถึงและถามเด็ก ไม้ยมก ไม่มีอะไรเลยฉันทุบรถยนต์ไฟฟ้าแล้วไม่พูดเลยว่าคุณภาพของฮาร์เลย์ที่ฉันกำหนดเองนั้นดีจริงดีจริง ชายหนุ่มหันหัวของเขาและพูดว่า วังซีอานมองไปที่ชายหนุ่มที่ไม่สนใจดวงตาของเขาเย็นชาและเดินไปหาเยาวชน ฉันพูดมันเป็นการสูญเสียสิ่งที่เสียหายหรือไม่ ดี เด็กหนุ่มมองไปที่วังซีอานและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ชดเชยไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าคุณพูดว่าเท่าไหร่ ไม่เพียงรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นแต่ยังเป็นปลาทองของฉันด้วย วังซีอานพูดอย่างเย็นชา ปลาทอง ฮ่าฮ่ามีปลาทองบ้างไหมลองมาพูดกันดูว่ามันมีราคาเท่าไหร่ เมื่อชายหนุ่มได้ยินคำพูดของเขาเขาหัวเราะและหยิบกระเป๋าเงินออกมาโดยตรงมีประมาณห้าหรือหกพันดอลลาร์ในนั้น เขาบอกว่าเขาจะโยนเงินทั้งหมดห้าหรือหกพันดอลลาร์พอไปเลย ห้าหรือหกพันดอลลาร์ วังเซียนมองดูเงินในมือของเขาใบหน้าของเขาเยาะเย้ย ห้าหรือหกพันดอลลาร์ไม่พอสำหรับหางปลา เด็กคุณต้องการสาบาน ชายหนุ่มได้ยินคำพูดของเขาและหันหัวของเขาจ้องมองเขาถามอย่างเย็นชา ทำไมยังต้องการสัมผัสเครื่องเคลือบดินเผา ในขณะนี้คนหนุ่มสาวสามคนที่อยู่ไม่ไกลออกไปและจ้องมองที่วังซีอานด้วยความรังเกียจ บางคนที่ปากทางเข้าตลาดดอกไม้และนกเห็นอุบัติเหตุที่นี่และบางคนก็เดินไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เด็กไม่ต้องจ้องมองฉันอย่างนี้รถยนต์ไฟฟ้าที่หักของคุณและปลาทองที่หักของคุณห้าหรือหกพันดอลลาร์มีมากกว่านี้ไหม ชายหนุ่มมองไปที่วังซีอานจ้องมองเขาใบหน้าของเขาไม่มีความสุขเขาพูดว่า คุณจะถือไว้เพื่อคุณมิฉะนั้นคุณจะไม่ได้เงินในที่สุด ดูเหมือนว่าชายหนุ่มขี่รถจักรหนักชนโดยบังเอิญชนชายหนุ่มที่ขี่รถยนต์ไฟฟ้า คนดีถ้าคนไม่เป็นไรพวกเขาจะสูญเสียห้าหรือหกพัน คนดีแต่เด็กอาจจะไม่พอใจคนขี่ตู้รถไฟหนักกำลังขี่เร็วเกินไปเสียงคำรามของหัวรถจักรหนักดังเกินไป แอร์ฮอรี่รถจักรหนักนั่นเท่มากหัวรถจักรหนักคันนี้น่าจะคุ้มค่ามาก ในเวลานี้บางคนรอบๆหมู่บ้านก็กระซิบและพูดว่า ฉันจะส่งห้าหรือหกพันดอลลาร์ให้ฉัน วังซีอานมองดูเด็กๆด้วยการหัวเราะเยาะหันไปที่ตำแหน่งของรถยนต์ไฟฟ้าและเอื้อมมือไปหยิบเสื้อคลุมซูดิ้งซี่ลูโอ การ